เฮ้ย
พี่แล้วเรามาถึงแล้วมันกลับไปหมดเลยพี่
สัตว์แม่งเหม่ออยู่ชัวร์เชื่อผมดิ มันเหม่ออยู่ชัวร์
โอ้พี่ชาย
อ้าวขอโทษครับน้องชา
โอ้โห
ยเอาออกแล้วเอาออกแล้ว นี่ผมบอก
หายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ไม่เอาไม่ได้งัดเลยครับไม่ได้งัดเลยคือแค่ดูแค่ดูว่ากระตือรือร้นหรือเปล่าเวลาทำงานเพราะดึกๆมันเริ่มจะง่วงแล้วไง
ไม่ไม่เอาเลยเลยไม่เอาเลย ไม่ได้งาน
ไม่ใช่เช็คได้ครับไม่มีอะไรหายเลยสาบานจริงๆ
ใจ ขึ้นมาเร็ว
แต่แบ็ค
ขึ้นมาจะไว้ป่ะ
พี่ไอนาใส่ถุงเท้าหรือเปล่าฮะ
เออนี่ผมผมมีคำถามอีกอย่างหนึ่งคือสิ่ง
ใส่กีซี่แล้ว
ว่าไป
ที่พี่คิดบอกว่าถ้าฟูดถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่ใช่ ตีนเหม็นหรือเปล่า
แล้วแล้วถ้าฟูดเขา
อ่ะฮะ
บางคนไม่ชอบคนกลิ่นเหม็นนะบอกไว้ก่อน
ถ่ายรูปไปแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนทำอ่ะ
ไม่คือพี่แค่เห็นว่าสถานการณ์แม่งแบบว่ามันต้องแทงอ่ะ
คือพี่แก้ตัวไงพี่แถเนี่ย
จริงก็ตอนพี่ขึ้นมาพี่ก็บอกอยู่ว่าพี่ฆ่าปิดปากก็ตอนพูดบนรถก็พูดอยู่
เอาแล้วผมถามหน่อยถ้าสมมติเขาถ่ายรูปไปเขาจะรู้ไหมว่าพี่เป็นใครอ่ะ พี่ใส่หน้ากากปลอมตัวใส่ชุด
อ้าว ก็กันเหนียวกันเหนียวไว้ก่อน
<laughs>
คนคนคนตายก็พูดไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ไปไม่ลงวันนี้ผมอยู่ยาววันนี้ผมไม่ลงเลยครับอยู่แล้วตีสี่ตีห้า
ไปเช็ค
แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
หารถที่ไปล็อกอะไรจ๊ะ เราข้ามไปโจ๊กจีบ้า
ไอสัตว์แม่งล็อกกันหมดเลยไอ้เหี้ย
แม่งลอกหมดเลยวะ
เฮ้ยแม่งล็อกหมดเลยวะ
แม่งน่ากลัวว่ะ
เดี๋ยวหาไปงัดชุดเดียวเลย
เออผมเอาชันแรงมาพอดีเลย
ไม่มันไม่มีซีรีส์ให้ผมดูไงตอนนี้ผมก็เลยไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะลงเร็วไปทำอะไร
ผมว่าเขาเมออยู่ผมว่าเขาเมออยู่เมื่อกี้ผมว่าเขาเมออยู่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้ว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  เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงงัดพร้อมกันเลยเหรอ
อะไร
ตำรวจมันจะไม่เข้ามาเหรอ
เออ เข้ามาก็หลบดิ
หลบยังไง
เอาชนะไปเก็บดิ
โจ๊กขาย จี ดี บี ไปยังอ่ะ
นั่นแล้วนะ
โอ้โหตั้งนานแล้วครับแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนผมคว้าก่อน
เร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง หนึ่งสองสามไปโอ้โหยิบโคตรโคตรรีบเลย กูดูทรงแล้วหาเงินใช้วันนี้แม่งวันเสียไงไม่รู้ว่าล้างไม่ค่อยดีเลยวะ
รอดีโล่ง มีไหม มีไหม พูดดิว่ามี เอ้าเฮียเข็มค้างคือเฮียอะไรอะ
ไอสัตว์เอ้ยไม่มีไม่มี
เอาไปทิ้งเลยเอาทิ้งเลย
ควายเอ้ยแม่งเอ้ย ไอ้แม็กเร็วเร็ว
อ้าว
อ๋อ
รถผม
ไม่ใช่ครับพอดีพอดีวันเมื่อกี้มันแบบรีบไปหน่อยขอโทษทีครับมันวิ่งไปเบิกรถไม่ทันแต่เอามาคืนให้แล้วนะ
โอเคครับ
เขาจะได้ไม่มองเขาจะได้ไม่มองเราโบไง
มาสภาพท้ายเปิด <laughs> ไม่ท้ายเปิดอยู่เลยหรือเปล่า เฮ้ยมันรับผมก่อนเอารถไปเก็บก่อน
เฮียเดียวมาคืนที่เขาด้วยสัตว์โจ๊ก
เออนี่ ใจดีผมใจดี
จอดที่เดิมเลยอะ
แล้วว่ารถสีเขียวคันเนี้ย
ผมว่าเขาเหม่ออยู่เปล่าวะ
จะไปชม เบอร์เบอร์เบอร์
ชากาชาที่ปล้นไม่ได้ก็ที่เป็นกล่อง ปล้น
เขาอยู่มือบ้านเลยเรา
แบ็คแบ็คที่ไหนอะ
ข้าง
ทิ้งไปใช่ปะ
ๆครับ
เฮ้ยไปกาหลัดม่วงดิกาหลัดม่วง
เขียวกันดูเขียวกันนะพี่
เออดูเขียวก่อน
เดี๋ยวดูเขียวดูเขียวกัน
โอ้โหไม่มีเลย
มีของแน่นอนคันเยี่ยนู่นน่ะร้อยยี่สิบโลสีขาวอะ
เฮ้ย
แม่งระเบิดกันยับเลยว่ะ
คือพอเงินแก๊งน้อยอะ แล้วถ้าเงินมันจะหมดพี่ก็เรียกเก็บผมก็ต้องจ่ายไง
เออเดี๋ยวหาเพิ่มให้พรุ่งนี้ก็มีโอกาสได้ตังค์อีก
เขาเลิกยิงเมืองยังไม่ได้ยิงแล้วครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ก็หน้ามืดแล้วว่ะ
เออจริงไม่มีแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้หน้ามืดให้
เฮ้ยแต่คนนอนตอนนี้จะตีสามตั้งอยู่ตั้งสองร้อยกว่าคนแล้วไปไหนหมดวะ
ใช่เยอะเยอะอยู่กันเยอะ
ดักแรกเลย
โอ้โหไอ้สัตว์
อุ้ยทูนหัวเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องมีสักคันเลยวะ
เออ เอาไปหมดเลยเรื่องร้อยยี่สิบโลนะร้อยยี่สิบโลร้อยยี่สิบโล มันต้องมีสักคันละวะ ไอ้โจ๊กเบิกรถชนแม่งไปงัดแม่งที่อื่นดีกว่ามั้ง เบิกรถชนไปงัดที่อื่นเลยไอ้สวยดิไอ้โจ๊ก ชนที่อื่นปะ เออค่อยเขียนไป มีอะไรเขียนได้อีกปะวะ
ล็อกหมดเลยเฮีย
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
พี่พี่เลี้ยวพี่เลี้ยวผมเลี้ยวไม่ได้
เฮ้ยเข็นคนเดียวก็พอเข็นคนเดียวก็พอเด็กเข็นนึง ไม่ติดที่อะไรวะ
ติดกลวยใต้ท้องรถ
เออ
เงินมันขาดมือ
เฮ้ยคอนโดพวกนี้ให้บังขึ้นตีมไปแล้ววันนี้บอกมันไม่ค่อยใช้มอเตอร์ไซค์อะไหมผมอะ
แกพวกเฮียเดชสรรหาทำ จะได้แล้วจะได้แล้วอีกนิดเดียว
พี่ก็ขอแค่ขับมอเตอร์ไซค์เลยจะได้เห็นว่าชอบจริง เออ ไม่แต่นี่มันคือมันเป็นลูกเล่นลูกเล่น ตอนแรกมีคนมาแจ้งผมก็แบบเออว่ะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันว่ะหมดหนทางจริง
โจ๊กเล่นแม่งเลย
งัดอยู่แป๊บนึง
มีของปะ
โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์เอ้ยเสียเวลาเข็นกูชิบหาย
คารุคารุคารุอาจจะมีคารุอาจจะมีคารุอาจจะมี ชนมาไกลแล้ว
มาเดี๋ยวผมงัดเดี๋ยวผมงัดเดี๋ยวผมงัดเองมา
พอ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  เออโจกัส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 
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติไม่อยากโดนงั้นต้องเก็บรถครับไม่งั้นมันทำให้เซิร์ฟหน่วงครับ
เล่นแม่งเลย
มีแต่เศษทองกับ copper ได้อยู่ได้อยู่อย่างน้อยก็ไม่เหนื่อยฟรี
เหี้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกดิมีปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลืออยู่สี่อันสิบสี่อันนิดเดียว
โอ้ยเล่นเล่นหมดคันเลยเหรอ
เออผมเอาหมดคันเลย นี่ใครใครตัวว่างเอามาเอามาเอาไปดิ
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวกี้ให้แบ็ค ชวนไปไกลที่ชวนไปไกลริมน้ำเลยริมน้ำเลย
ไม่ต้องมีแร่แดงสักคันหรือว่าไอสัตว์ แร่แดงแร่ฟ้าหรือว่า
ถูกถูก ถูกเดี๋ยวให้มันมีเราไปที่หลอมเลยเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วกูเริ่มบอดเกินไปแล้ว
เฮ้ยพอแล้ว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 ไกลแล้ว นี่เอาใครตัวว่างมาเอาของไปดิ
โจ๊กโจ๊กโจ๊กกินเพื่อนก่อน
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด
เอาฝากไว้ก่อน โอ้โหไอสัตว์
ไม่ต้องมีสักคันดิวะ
เฮ้ยงานพลาดอันนี้งานพลาดกดปิด
โอเคตำรวจไม่มาโชคดีตำรวจมามึงเกมมาได้แหละ
อ่า แต่ฝั่งเนี้ยมีร้อยยี่สิบโลแต่มีคนอยู่นะ
โอ้ยเคียงไม่ได้นะไม่ได้
มีคนมามีคนมา
ไหน
ไอสัตว์ปูนถุงเดียวไอชิบหายเอ้ยแม่งเอ้ย
เป็นไงพี่ฮะอาร์สองอะข้างหน้า
เฮ้ยเจ้าของรถจัว ชัดเลยไอ้สัตว์แม่งเปิดรถ ขึ้นแล้วเปล่าวะ
หรือมันงัดวะ
ไม่มันขึ้นรถแล้ว รถเพื่อนมัน
เชี่ยรถมัน
ชิบหายแล้วมึงรีบไปดีกว่า
ไอ้คันนี้ว่าที่มีแร่อะ
ไม่ไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะ โอ้ยสัตว์คันไหนดีวะเนี่ย
ร้อยยี่ร้อยยี่
นี่นี่นี่ฟังผมเดี๋ยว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 เนี่ยเดี๋ยวคันนี้เขาจะเข้าไปข้างในผู้หญิงคนเนี้ย
ล็อก ทำไมอ่ะ
เข้าเข้าไปดูที่หลอมแร่ฟ้าป่ะพี่เดี๋ยวเข้าไปดูให้
เออเออดูให้หน่อย
เฮ้ยแต่ผมไม่อยากผมไม่อยากทำผู้หญิงเลยอะ
เดี๋ยวไปเอาคันอื่นดี ฝั่งนู้นไงฝั่งนู้นโจ๊ก ปล่อยขาเข้าเลยคันนี้ร้อยยี่สิบโล
เอาคันไหนคันนี้เหรอ
คันนี้เลย คันนี้
อ่ารถน้อง
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับเอาออกแล้วเอาออกแล้วขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจนึกว่าคู่อริ
ไม่ใช่
ไม่มีพี่ไม่มี ให้ฟรีเอาครับ
ไอพีเหรอ
เขาขายเขาขายกันเป็นเท่าไหร่อ่ะ
เอา copper copper มีไหม copper copper เอา
อ้าวล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาออกแล้วเอาออกแล้ว เอาออกแล้วพี่เฉินบอกแล้วอย่าไปงัดของเขา พี่นี่เที่ยจริงๆผู้หญิงก็ไม่เว้นพี่นี่มันสุดเลวสุดๆ
ไม่ถีบหน้าเลย มึงเนี่ยไปเที่ยมึงเลยมึง โจ๊กโจ๊ก
เฮ้ย
พี่แล้วเรามาถึงแล้วมันกลับกันหมดเลยว่ะพี่
โจ๊ก
สัตว์แม่งเหม่ออยู่ชัวร์เชื่อผมดิ มันเหม่ออยู่ชัวร์
โอ้พี่ชาย
อ้าวขอโทษครับน้องชา
โอ้โห
ยเอาออกแล้วเอาออกแล้ว นี่ผมบอก
หายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ไม่เอาไม่ได้งัดเลยครับไม่ได้งัดเลยคือแค่ดูแค่ดูว่ากระตือรือร้นหรือเปล่าเวลาทำงานเพราะดึกๆมันเริ่มจะง่วงแล้วไง
ไม่ไม่เอาเลยเลยไม่เอาเลย ไม่ได้งาน
ไม่ใช่เช็คได้ครับไม่มีอะไรหายเลยสาบานจริงๆ
คนคนออกหมดเลยสัส
คนออกมากันหมดเลยพี่
คนคนออกหมดเลยเฮียทั้งเมือง กูโคตรเชื่อเลยสัตว์
เฮ้ยไอ้ไอ้คันนี้มันเข้ากลับไปทำแล้ว
ลาไปโจ๊กไปคือเยาวชนไม่เข็ดหลาบเอาไปดิ เยาวชนไม่เข็ดหลาบหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูต้นทางให้
ไอ้โจ๊กนี่เยาวชนไม่เข็ดหลาบหมอแล้วขนาดนี้ไม่ไปอีกเหรอ เดี๋ยวเฉินช่วยให้ไว
เฮ้ยไม่โห copper ยี่สิบสี่อันเอาเหรอแบบเศษอะแบบเศษอะสงสารมันนะไม่ต้องเอาหรอก เฮ้ยผมงัดไปเรียกไม่เอา
เขามากันสี่คนเขามากันสี่คนรถคัน
เรียบร้อยไอสัตว์เหมือนได้หนังเปียปิดหน้าซอยหลังซอย แล้วดูสภาพรถมึงจะไปหนีรอดไม่ได้ไอ้ควายเลย
โจ๊ก ไอ้โจ๊กเฮียอะไรไอ้โจ๊กไอ้ดี
เฉินไหวเว้ยผมเชื่อพี่เฉินไหว
โจ๊กไอ้ดี
มีสภาพรถมันไม่น่ารอดแล้วเชื่อผมดิ
ต้องต้องทานแลนเขียวอะต้องไปแลนเขียวได้
ไอ้โจ๊กไอ้ดี
ไม่แลนเขียวก็แลนแดงอะพี่แล้วก็เบิกรถหนีเลย
ไม่น่าถึงแล้วกูว่าล้อหน้าซ้ายเต็มตัวเก่งตูดล้อว้าว มาแล้วว้าย
โจ๊กไอ้ดีไอ้โจ๊กไอ้ดีไอ้โจ๊กไอ้ดี
ว้าวเรียบร้อยไอ้สัตว์เลย
อย่างนี้จอดแล้วตัวใครตัวมันแล้วพี่
เอางี้เราจอดแล้วเราวิ่งแยกเป็นสี่ทิศโอเคไหม อย่างน้อยก็ไม่โดนทั้งหมดไม่งั้นโดนส่งเรื่องฮิตชิบหายทั้งรถเลยนะเป็นแสนนะมึง กูล่วงเลยอ่ะ อืมวิ่งไม่เอากูกันเลยไอ้สัตว์เลย ยอมแล้วครับ
ไม่แล้ว
สลบหมดเลยสลบหมดเลย
ขออนุญาตจับกุมนะคะ
กูบอกแล้วมันไม่คุ้มหรอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบงค์ไอ้ควาย
ไม่คนนั้นเขายิงแล้วไม่ตกอ่ะ
มันแคสอ่ะ ไม่เขาแคสเขาแคส
สมศรีอุ้มผมก็ได้
คนนี้เขาแคสหน้าหน้าหมีเขาแคสเขาแคสอเลสเตอร์แบ็ก เดี๋ยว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 ไปกลับไปนี่ก่อนกลับไปที่เหมืองก่อนแป๊บนึงไอ้เคเคขึ้นมาเคขึ้นมา
เขาไม่ยึดที่ไงเขาไม่ยึดเขาปรับไปเฉย
แล้วในรถเรามีใครอ่ะ
มี
อ้าวมี
มีโจ๊กครับ
โจ
โจ๊กอยู่เหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
พาโจ๊กไปก่อนเคอุ้มหมอเคอุ้มหมอ ไปไปไป มีหมอพอดีนะพี่ไม่ต้องเรียกหมอนะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโจ๊กหมูอยู่ในรถ รถ
เอ้าสวัสดีโจ๊กหมู
สวัสดีครับ จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจเลยนะพี่ๆสอนให้ผมทำแบบนี้
อากาศเป็นไงอะ
โจ๊ก คือแบบว่าต่อหน้าต่อตา
เจ๊หนูฝากได้ไหมหนูลงสำนวนแป๊บนึง
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวให้เคจัดการก็ได้
ครับ
ไม่ให้เจ๊แคนดี้จัดการดีกว่า เจ๊แคนดี้อยู่พอดี
โอเค
เจ๊แคนดี้จัดการโจ๊กหมูหน่อย
พี่เฉินสั่งให้ผมเป็นคนทำผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยครับ
อุ้ย อ่ะใคร
เค ผมต้องไปชุบข้างบน
เอาไปทำเลย
พี่เฉินเป็นคนสั่งให้ผมทำผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยจริง ผมเป็นแค่ผู้สมรู้ร่วมคิดครับผมไม่ได้ทำพี่เฉินเป็นคนงัดคนเดียว
มาแล้วมาแล้ว เปิดประตูให้หน่อยสิหมอมาแล้ว
เดี๋ยวไป
พี่เฉินเป็นคนงัดคนเดียวครับผมเป็นแค่ผู้สมรู้ร่วมคิดเท่านั้น
เฮ้ย
สลบสอง
อะไรวะนะ
เข้าไหมครับจะเข้าไหมอันนี้ใครอ่ะ
รถอะไรร้อยยี่สิบโลอะไรอ่ะ
ใครใครใครเห็นเหตุการณ์เข้ามาทำคดีโจ๊กหน่อย
เอาผมสารภาพหมดเลยครับพี่เฉินเป็นคนงัดคนเดียวครับไม่ใช่ถาม
ครับไอ้โจ๊กเป็นคนงัดครับ
เฮ้ยถามจริงพี่เจ้า
ไอ้โจ๊กเป็นคนงัดครับ
พี่เจ้ากันเองจริงเหรอ
ไอ้โจ๊กก็ยอมรับไปพี่เฉินก็ยอมรับว่าเฉินไปกับโจ๊ก
ไม่
พี่เฉินไม่คิดว่าโจ๊กจะงัด
สรุปพี่เฉินเป็นคนงัดจริงๆไม่ใช่ถามนี่ ถามคนในแก๊งเลย
ครับ
ไอ้ผมไม่ได้งัดจริงครับเอางี้เอางี้
ไหนไหนไหนขอขอเรียกคนตัวหน่อยค่ะ
ครับผมแต่ผมไม่ได้งัดจริงครับ
ครับ
อ่ามีที่งัด
ถ้าเห็นจริงๆอ่ะคือโจ๊กหมู
ผมไม่ได้งัดจริงครับอันนี้เรื่องจริง
ตำรวจบอกว่าเห็นโจ๊กหมู
คือเห็นโจ๊กส่วนส่วนอาเฉินน่ะเห็นอยู่ตรงหน้าประตู
ผมไม่ได้งัดจริงครับ
มีโจ๊กโจ๊กมีที่งัดอยู่ครับแต่ว่าไม่มีของไม่มีของอะไรเนี่ยไม่มีของ
ใช่ครับไม่มีของอะไร
ปูนกับกัญชาด้วย
ใช่ครับ
แต่แต่ที่ผมเห็นนะ
ผมไม่ได้งัดจริงครับดูในตัวผมได้ครับผมไม่ได้งัดครับ
ไม่แต่ที่แต่แต่ที่ผมเห็นนะคืออาเฉินอยู่หน้าประตูนะไม่ได้อยู่ตรงรถแต่ที่อยู่ตรงรถคือโจ๊กนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมงัดของจริงเนี่ยคน
ดูที่ตัวได้เลยครับดูที่ตัวได้เลยครับเฉินได้ของ
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเกิดว่าเห็นเห็นโจ๊กแล้วคือเฉินเป็นคนขับพาหนีถูกไหม
ใช่
อ๋อใช่ครับเมื่อกี้พี่เฉินเป็นคนขับเมื่อกี้พี่เฉินเป็นคนขับครับ
ใช่คือผมยอมรับผมพาน้องหนีผมตกใจครับ
โอ้โหตกใจเลย
ผมยอมรับ
ขวัญอ่อน
เป็นห่วงน้องคือผมเป็นห่วงน้องครับผมก็เลยตกใจครับ
เขาน่าเขาไม่มีของกลางอะไรในตัวเลย
ใช่ไม่มีมีแต่ปูนกับกัญชาน่ะ
ก็ปูนกัญชาแล้วก็แล้วก็ที่ที่งานไงเจ๊
ใช่หลบหนีเยอะน่าไปนอนแล้วกูน่าเชื่อเกียโจ๊กไปนอนสักก็ดี
อ่าๆเคคาวบาของโจ๊กกับคาวบาปูนกัญชาหลบหนี
หาเรื่องเสียเงินจริง
ไม่เงย
เต็มเครื่อง
แล้วก็เอาครึ่งหนึ่งของโจ๊กอ่ะมาบวกกับ ครึ่งครึ่งหนึ่งของโจ๊กก็คือของสองคนนี้แล้วก็ดูของเฉินมีคาวบาเพิ่มไป
มีคนหนึ่งที่หลุดไป
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ใช้โดนด้วยเหรอครับอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้งัดจริง
ๆแค่แค่พกก็โดนแล้วครับพี่เนี่ยกฎหมายบ้างไหมเนี่ย
คาวบามือหนึ่งนะ คาวบามือหนึ่งแล้วก็ขออนุญาต
เจ๊ แล้วแบบท่าจีลุกลี้ลุกลนมากเลยนะเมื่อกี้ ท่าจีอยู่ลุกลี้ลุกลน
เฮ้ยเฮียมันไม่คุ้มเลยว่ะ
ไม่ไหนเขาบอกเอาแค่พกก็โดนเลยครับปกติจบปูนโดนคนตัวยังไม่ไม่ปรับเลยเนี่ยเอาปรับด้วยเหรอ
ปูนหนึ่งกัญชากัญชาหนึ่งนะครับก็อีกหนึ่งพันแล้วก็จำคุกทั้งหมดคาบาวสิบนาทีแล้วก็ปูนอ่าปูนห้านาทีกัญชาอีกห้านาทีนะครับรวมเป็นยี่สิบนาทีรวมหนี รวมหนีหนึ่งพันสิบนาทีรวมเป็นสามสิบนาที
โอเค
ไอ้โทษนะครับพอดีน้องมันแคสนะครับน้องมันแคสคน
ใช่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 
โอ้ให้มัน
รอที่เดิมนะน้องรอที่เดิมน้องรอที่เดิม
ให้มันมามอบ
ใช้บัตรเจลไหม
น้องรอที่เดิม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตังค์ไม่ค่อยมี
ไปรับหน่อย
ไอ้แบ็คแบ็คมาที่
ไม่ใช่ครับยอมติด
เขาดีกว่า
หมื่นเท่าไหร่นะพี่หมื่นหมื่นสองป่ะ
หมื่นสอง
พี่ก็จีบไปรับหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
วันนี้แม่งผมบอกแล้ววันนี้มันลางไม่ดีเว้ย
โจ๊กโดนสามสิบนาที
ผมบอกแล้ววันนี้มันลางไม่ดีคนดูเชื่อผมยัง
ใช้บัตรเจลให้โจ๊กไหมครับฮัลโหล
พี่จะมีบัตรอันเจลไหม
ผมมีครับผมมีครับใช้ของโจ๊กของผมแล้วก็ของน้องซันด้วยครับแล้วก็แบ็คด้วยสี่คนเดียว
สุด
โอเค
ยี่สิบห้านาที
ก็คือของโจ๊กสามสิบนาที ของ
อาเฉิน
เฉิน แต่สองคนนี้ก็จะคนละสิบห้านาทียังไม่รวมกับ ของในตัว
อ๋อของในตัวด้วยจี
ใช่
ตัวก็มีแค่คาบาคาบานี่มันโดนเพิ่มนาทีด้วยไหม
หนึ่งหมื่นสิบนาทีอ่ะ
คือเมื่อกี้ผมสารภาพเลยว่าผมกลับตัวกลับใจทันไม่เอาของในรถเข้าถ้าเอามานั่นจิบหายเลยมึงที่นี่ทวีคูณปวดหัวเลยสัตว์
เชี่ยโจ๊กพาสวย
ไม่งั้น
ก็ใช้บัตรเจลเนาะก็เดี๋ยวเจลไปห้านาทีก่อน
ขอให้เฉินทั้งหมดยี่สิบห้านาที
เมื่อกี้ผมกำลังจะคุกเข่าแล้วแต่เห็นเพื่อนขึ้นรถก็เลยตามเพื่อนดีกว่า
ก็คือบัตร
แต่สภาพรถไม่น่ารอดอยู่แล้วว่าชนมาระบมขนาดนั้น
ถึงบอยกุยสัตว์โจ๊ก
ผมวิ่งผมวิ่งเข้าไป
ไปด้วยแท้
อะไรครับ
ไม่เชี่ยจริงได้สัตว์โจ๊ก
อ่ะเราเราไม่มีอะไร
ผมวิ่งเข้าไปหลอมแร่จบแล้ว
ไม่คือคือเจ๊ถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรเขาจะโดนสมรู้ด้วยปะ
โดนโดนแต่เขาก็จะไม่โดนคาวบาเพิ่มแบบเฉินไงเขาก็จะโดนครึ่งหนึ่งของโจ๊กสิบห้านาที
สรุปคาบาที่โดนเพิ่มที่โดนเฉพาะกรณีที่งัดรถใช่ไหมถ้าจบปูนแล้วมีคาบาในตัวที่ปรับไหม
พี่ของผมไม่ต้องใช้บัตร
มันมีในตัวมันคือผิดกฎหมายเขาโดนอยู่แล้ว
อ๋อ
คาบาคือ
แต่แค่ตำรวจไม่ปรับเองถูก
อ๋อคือปกติตำรวจไม่ปรับแต่วันนี้ปรับ
เจอแม่เจอแม่
ไม่ไม่ปกติอะแคนดี้ปรับ
คือ
อ๋อปกติ
อาจจะเป็นแบบพวกนักเรียนตำรวจอะไร
ถ้าไม่ใช้ใช่ไหม
นี่จบวันนี้ไปสัตว์ไปรุ่นพรุ่งนี้อีกสองแสน
ไปรุ่น
ไทยเลย
เคทีละคน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
งั้นงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมส่งตัวเลยนะครับใช้บัตรอันเจลสองคน
สรุปก็คือ
พี่เฉินพี่เฉินใช้บัตรอันเจลเขาได้นะ
ใช้ใช้ให้หมดเลยครับใช้ทั้งโจ๊กทั้งผมเลยใช้หรือไม่ใช้ดีอะโจ๊กใช้ไหม
ใช้เหอะจริงใช้
ใช้ก็ได้ใช้ก็ได้
ไม่แต่ไม่ใช้ก็ได้นั่นจริง
ไม่ใช้ไหมเพราะเราจะไปแล้ว
เออไม่ใช้ไม่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ติดได้ติดได้ไม่ใช้ไม่ใช้
ผมไม่ใช้นะผมใช้ให้ซันกับแบ็ค
ใช่ใช่
ผมว่า
เขาโดนเขาโดน
ไม่เป็นไรซันไม่ต้องเสียเวลาซันให้ไปทำอย่างอื่นเนาะพี่ใช้ให้เพราะว่าพี่กับโจ๊กไม่ใช้เพราะว่าพี่จะไปแล้วไง
อ่าพี่เฉินแต่ยังไงเขาจะโดนอีกห้านาทีอยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็โดนแค่นาทีเพราะว่าน้องอยู่ต่อครับผม
ขั้นต่ำห้านาที
เออ
อ่าอย่างน้อยอย่างน้อยให้ให้ให้น้องออกออกออกก่อนนะผมจะไปแล้ว
ครับขออนุญาตส่งตัวโจ๊ก
ให้เจหลีทำของน้องไปเลยก็ได้นะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเดี๋ยวมีน้องกำลังมามาอีกคนนึงด้วยนะ
แล้วก็ห้านาที
เอาเอาบัตรอันเจลให้น้องไปด้วยนะสองคนเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอีกคนกำลังมา
กิฟต์ครับอันเจลอันเจลกิฟได้อย่างเดียว
ยัดไม่ได้เอ้ยดึงไม่ได้
ยึดโทรศัพท์ไหมเนี่ยอุ้ยตำรวจไปยึดโทรศัพท์ เหี้ย What do you mean? ได้เวลาไปเล่น อาร์ โอ แล้วมึงสัตว์ แม่งโดนยึดปูนกัญชาด้วยไอ้เหี้ย
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life.